ไอติมยืด ไอติมยืด เออล่ะ โอ้
อืมอืมอืม
เหนียวหนึบไหม โย่สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับเช้งแล้วก็ล็อกเหมือนเดิม
ร้อนจัง
ร้อนเหมือนเดิมด้วย และจริงๆ มันเริ่มมีคอมเมนต์ทวงซีรีส์นี้แล้วนะคะว่าฮัลโหลฮัลโหลเมษาแล้วพี่ คือเราก็อยากทำไอซีรีส์แสงแดดตามแสงแดดต่างๆ
ใช่
แต่ว่าเมื่อวานก็ฝนตกอ่ะ
ใช่
คือฝนตกวันเว้นวัน มันก็เลยตากแดดไม่ได้ไงทุกคนวันไหนเราแบบเออไม่ถ่ายก็ได้
ก็เลย แดดแรง
แดด
เพราะฉะนั้นวันนี้อากาศร้อนมาก เราก็จะมาทำอะไรแก้ร้อนกันหน่อย
วันนี้เราจะมาทำไอติม จริงๆอ่ะเช้งบอกก่อนเลยว่าเช้งเห็นแรงบันดาลใจจากคลิปฝรั่ง อันนี้เขาเรียกมันว่าอะไรอ่ะ stretchy ice cream
เออเออ
ภาษาไทยก็คือไอติมยืด แต่พอเข้าไปดูแล้วอ่ะมันมีส่วนผสมที่หายากขนาดฝรั่งเขายังบอกว่าหายากเลย คล้ายๆไอติมตุรกีอ่ะ
โอ
แล้วมัน้มีส่วนผสมอย่างหนึ่งที่หายากมาก เราก็เลยรู้สึกว่ามันยากเกินที่จะทำ
อืม
แล้วถ้าแบบเราอยากทำในแบบคนไทยด้วยกันน่าจะทำตามได้ง่าย ๆ เนี่ย มันจะทำยังไงใช่ไหมก็เลยไปคิดค้นมา
อืม
อันนี้แบบ
อ่ะ
เครดิตตัวเองล้วนๆนะคะ
อันนี้เป็น hack ที่เช้งค้นพบเจอด้วยตัวเองอีกแล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลย
ส่วนผสมของไอติมยืดสูตรง่ายๆ ในสไตล์ลัคกี้ทรีมีแค่สองอย่าง
เวอร์
จริง
จริงเหรอ
จริง
อืม
นั่นก็คือ
ถ้วย
นั่นเรียกภาชนะเหรอ เอาส่วนผสม
ล้อเล่นหลอกมัชเมลโล่หนึ่ง
มัชเมลโล่
อืม
กับวิปปิ้งครีมหรือนมก็ได้ ถ้าเกิดแบบพี่คะหนูไม่มีวิปปิ้งครีมอยู่ที่บ้านนะคะ นมลูกนมนม แต่ว่าความเข้มข้นความหวานมันอ่ะ มันไม่เท่าครีม
อืมสูตรที่เราทำให้ดูใช้วิปปิ้งครีมนั่นเอง
ใช่ แล้วถามว่าทำไมมันมีแค่นี้ ก็มัชเมลโล่มันมีน้ำตาลอยู่แล้วทุกคนมันหวาน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องมาปรุงน้ำตาลอะไรเพิ่ม ครั้งที่แล้วอ่ะเราทดลองแล้วเรารู้สึกว่ามันหวานลงตัวแล้ว แต่ถ้าใครที่ชอบหวานกว่านั้นอยากเติมน้ำตาลก็ได้ แล้วแต่ชอบโอเคไหม
อืม ใช่
จริงๆอ่ะพื้นฐานแค่สองอย่างเนี้ยก็เป็นไอติมยืดแล้ว แต่ถ้าอยากได้กลิ่นอะไรเพิ่มหรือสี ใครอยากจะแบบชิงอยากจะเอาไอติมสีเขียวอ่ะพี่หนูอยากได้ไอติมรสสตรอเบอรี่
อยาก อยากตบไอ้คนเมื่อกี้มากเลย ก็ใช้สีแล้วก็ใช้กลิ่นตามที่ทุกคนอ่ะชอบได้เลย
ซึ่งเราก็มีกลิ่นวานิลาอยู่ แล้วก็กะว่าอ่ะเดี๋ยวเอามาหยดสักหน่อย
เออ ใช่
วิธีทำพูดเลยว่าโคตรง่ายเลย
ง่ายจริงๆไหมเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวก็รู้เลย
เฮ้ยง่ายตอนฉันลองแบบครั้งเดียวได้เลยนะครั้งเดียวได้เลยนะครั้งเดียวได้เลยนะ
ตอนเช้งมาบอกว่าทำแค่นี้เราก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูว่ามันง่ายจริงไหมแต่
ไป ไปครัวจ้า ครั้งนี้ไม่ใช้แล้วนะเตาอ่ะไมโครเวฟเผื่อชีวิต
ก่อนที่เราจะไปในครัวเราก็มาเทวัตถุดิบของเราก่อนแล้วกัน
เออเทตรงนี้นั่นแหละทุกคนจะได้เห็นชัดๆมันก็คือมัชเมลโล่ธรรมดาธรรมดา
อ่า อ่าอาจจะมีคนถามว่าถ้าหามัชเมลโล่สีขาวไม่ได้อ่ะ
ก็สีสีทั่วไปก็ได้
อืม
มัชเมลโล่สีไหนก็ได้ไม่ซีเรียส ตอนที่เราทดลองเราก็ใช้มัชเมลโล่สีชมพู
ใช่
อืมมัชเมลโล่
เอ้ยใช่ใช่ใช่อันนี้มันหน้าที่เรานี่เช้ง <laughs> มันต้องหน้าที่เราว่ามันของจริงหรือเปล่า
ขั้นตอนต่อมา very ง่ายละลายไมโครเวฟ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวละลายไมโครเวฟเอาอันนี้เป็นละลายในไมโครเวฟไม่ใช่ละลายไมโครเวฟ
เออละลายในไมโครเวฟกะกะเอาไฟไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวมันไหม้ค่ะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราก็ช่วยเขาคนให้ละลายเขาก็จะกลายเป็นครีมมัชเมลโล่ น้องโป่งพองมาก
รวมบาน
บวมบาน
อันนี้เราใช้แค่ไฟกลางนะ
ใช่ใช่มันเป็นน้ำตาลอะไม่กล้าไฟแรงเดี๋ยวมันจะนะไหม้
เออต้องคอยดูด้วยนะทุกคนนะ
A few moments later.
ดูดิ โอ้ ภูเขามัชเมลโล่ นี่ละลายแล้ว ถึงได้บอกไงไอตอนเยลลี่ลูกตาแกเอามาละลายในไมโครเวฟชีวิตก็จะง่ายมากแค่นี้ติดแล้ว
อืม
อาจจะเริ่มค่อยๆยุบลงมาแล้วเห็นไหม จริงว่าภาชนะเราจะเล็กไปแล้ว
แกน่ะใส่เยอะเกินไป
อ่ะไม่เป็นไรเราไปทำขั้นตอนต่อไปข้างนอกกัน
ได้เลย
นี่คือมัชเมลโล่ละลายแบบ pure ๆจำคลิปเยลลี่ลูกตาได้ไหมที่บอกว่าถ้าละลายมัชเมลโล่เดี๋ยวจะเหนียวไปอ่ะเนี่ยเห็นไหมสไปเดอร์แมนมาแล้วเนี่ย
เออ เหมือนยายสไปเดอร์แมนมาก
เพราะมันมันเหนียวไปไง
อืมไอคลิปนั้นเราใส่เจลาตินผสมใช่ไหม
ใช่เราเอาเจลาตินผสมน้ำ
แต่คราวนี้
เราจะใช้ ครีมกะเอานะคะลงมาเลย จริงๆพูดตรงๆนะเชงรู้สึกว่าความสนุกของการทำอาหารก็คือการกะเพราะแต่ละคนอ่ะมันชอบรสชาติที่ไม่เหมือนกันเว้ยทุกคนทำสิบครั้งจะไม่มีทางรสชาติเดียวกันหรอก
ทุกคนอย่าไปเชื่อมันจำไม่ได้มันจำสูตรไม่ได้
ไม่ทำให้เรากินแหละ
อ่าเหรอเนี่ยความสนุกของการทำอาหารเนี่ยมันคือการกะเลยเช้ง
ไม่ต้องมาพูดตามอีชั่ว ใครมีไม้พายที่มันเป็นไม้พายดีๆก็ใช้ไม้พายเถอะนะ มัชเมลโล่เยอะไปก็เติมครีม แต่อย่าให้ครีมเยอะไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยยืดนะมัชเมลโล่เนี่ยเป็นพระเอกที่ทำให้ไอติมเรามันยืดเว้ยส่วนครีมอ่ะเป็นตัวที่ทำให้ไอติมเรามันเป็นไอติมไม่งั้นอ่ะมันจะเหมือนเรากินมัชเมลโล่แช่เย็นอ่ะ
เฮ้ยทำไมคนไปคนมาแล้วมันแฟบเหลือแค่นั้นอ่ะ
ก็มัชเมลโล่มันแฟบไงเหรอ
ทำเพิ่มนิดนึงไหม
ได้ก็เติมมัชเมลโล่เข้าไปอีกมันง่ายตรงนี้แหละถ้าเกิดมันน้อยไปแกก็เอามัชเมลโล่เติมแล้วก็เติมครีมข้นไปก็เติมครีมเหลวไปก็เติมมัชเมลโล่
One minute, thirty-seven seconds later.
ดูดีครับสะอาด
ครับ
น่าอะไรครับ
อย่าไปมองครับ
โอเคอืมดีมากสะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนเดิมอ่ะหลังจากที่ทำเพิ่มแล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟเรียบร้อยแล้ว
เนื้อเนียนสวย
โอ้
เอาพูดตรงนะเมื่อกี้แอบชิมไปแล้วอะไอ้มัชเมลโล่เนี่ยมันเป็นน้ำตาลแล้วก็มีกลิ่นวานิลาอยู่แล้วมันโอเคอยู่แล้วตอนไหนๆเราก็มีอีวานิลาจะปรุงเพิ่มไหม
อุตส่าห์ซื้อมาสงสารเขา
เออค่ะซื้อมาแล้วก็ระหว่างนั้นก็จะให้ดูเศษซากอารยธรรมของอันที่เราทดลอง
นี่คือไอติมยืดเวอร์
กินหมดเกลี้ยงเลยอะ
เวอร์ชันหนึ่ง
สีมันอาจจะทุเรศหน่อยเพราะเราใช้ไอ้มัชเมลโล่สีสีอะ
นี่เราเพิ่งแกะแงะออกมาจากช่อง freeze เลยนะทุกคนนะ
ดูดิกินกันจะหมดเกลี้ยงอะเดี๋ยวมาดูอันที่เราทำวันนี้ดีกว่า
ว่ามันจะยืดแค่ไหน
ใช่ อ่ะนี่ ตุ้ม
อ่ะแล้วก็คน
ให้พอมีความกลิ่นวานิลากรุบกริ่ม
อืม
โอ้ยเหนียว ใครจะทำก็ทำใจนิดนึงนะคะ เหนียว
ใช่จักรแลจักรแลเหนียวมากตอนนี้
ระวัง อันนั้นไม่เกี่ยวนะร้อนทำหรือไม่ทำก็เหนียวอยู่ดี
เออ
คนเสร็จแล้วทิ้งอย่าเพิ่งยัดเข้าตู้เย็นนะเดี๋ยวพัง
ใช่
ให้มันคลายร้อนก่อนเพราะตอนนี้มันร้อนมากพอมันคลายร้อนมันจะเหนียวขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามัชเมลโล่มันจะค่อยๆเซ็ตตัว
อ่างั้นเดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะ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 
หายไปนานมากฟ้ามืดอีกแล้ว คือว่าไปธุระแป๊บเดียวจริงๆอ่ะถ้าเอาเข้าช่อง freeze อะทุกคนเข้าช่อง freeze แป๊บเดียวเพราะว่าเขาเป็นมัชเมลโล่เขาเซ็ตตัวเร็วมันไม่เหมือนไอติมปกติถ้าอยากได้ให้มันยังยืดยืดยืดมากๆอ่ะก็อย่าแช่นานไม่งั้นมันจะกลายเป็นแข็งเป็นหินอะไรปะแล้วเราอ่ะไปธุระมาเราก็เลยไม่ได้แช่ช่อง freeze เลยเราแช่ช่องธรรมดาพอดูดิ ไอติมยืดไอติมยืดเออเหมือนคัสตาร์ดปะ
เออเหมือนคัสตาร์ดนิดๆนะ
คือจะตักกินอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าคือคำว่าไอติมเราก็น่าจะนึกภาพได้สองอย่างคือแบบที่เป็นแบบก้อนตักมาเป็นสกู๊ปป๊อกกับอีกแบบนึงคือแบบ soft cream อ่ะ คือจริงๆอ่ะอยากได้แบบ soft cream อ่ะแต่ว่าน้องมันค่อนข้างจะเซ็ตตัวได้ยากกว่า soft cream เอาไงดี
อ่ะลองดูก่อนละกันแบบหนึ่งก็คือฟาดใส่โคนไปก่อน
มาแต่โคนนะในส่วนของโคนนั้นเราไม่มีโคนไอติมเว้ย เราก็เลยต้องประยุกต์ขนม ในตำนานไอติมแห้งของเรา
ไอติมแห้งเอาไปแต่โคน
โดนเอยข้างในนี่โดนจกไปกินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ลองตักแบบไอติมตุรกีโอ้ยมันเหนียวมากเลยอะดูดิ
โอ้โหอย่างเหนียว
ดึงดึงเฮ้ยโหนี่มันไอติมเด้งชัดๆดูดิเออ
อุ้ย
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 นี่
ต้องเบาๆมือเขาหน่อยเฮ้ย
น่ารักอะเอาอีก
คอนโดคอนโด
มันเด้งดึงมากเลยเว้ย
เฮ้ย
ว้า ทุลักทุเลจ้ะตักไอติมไม่เป็น เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเดี๋ยวขอหาทางปั้นก่อนได้ไหม
ได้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 
เดี๋ยวปั้นแล้วเจอกันนะ ไอติมยืดที่ดูเหมือนดอกกระหล่ำ
ไอติมยืดมันเคยไอติมยืดใจเราคิดว่ามันเคยไอติมยืดมันก็เคยไอติมยืด
คือตอนเราซ้อมทำอ่ะทุกคนเรากินในถ้วยไงเราไม่ได้เอามันมาตักเข้าใจไหมเราแบบ
คือถ้ามันอยู่ในถ้วยแล้วตักกินน่ะ
เรากินในถ้วยอย่างนี้เลย
มันจะง่ายมากเลยไง
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
กินยังไงหรือ กินแบบเรากินไอติมธรรมดาทุกคนอย่าคิดมาก
อ่ะลอง
ไอติมยืด
โอ้
อืมอืมอืม
เหนียวหนึบไหม
หุย อร่อยนะเนี่ยหุยหอมหอมกลิ่นวานิลามากเลยอ่ะความหวานเนี่ยเหมือนไอติมเลยนะหวานพอๆกับไอติมที่เรากินตามร้านทั่วไปเลยอ่ะแต่ว่ามันได้ความแบบ fluffy นุ่มนิ่มดึงดังอ่ะแล้วก็มีความยืดยืดดูดิ
มันจะไปทางโคนแล้วล่ะ
อืมอืม
ว้าว ติมยืด ว้า
อืมหวานหอมอร่อย แต่เหนียวไปหน่อยนะ
<laughs> จริงๆอ่ะมันควรจะเปลี่ยนชื่อเว้ยเปลี่ยนเป็นไอติมเด้งเหอะดูดิโคตรเด้งเลยเหมือนลูกเด้งเลยดูดูดู
ทั้งเด้งแล้วก็มีความยืดหยุ่น
เหนียวหนึบ
เหนียวหนึบใช่
ไอติมเหนียวเออมันควรจะชื่อไอติมเหนียวเพราะมันไม่ได้ยืดขนาดนั้น
<laughs> สรุปมันจะชื่ออะไรคือต้องบอกทุกคนก่อนว่าขั้นตอนการทำมันจะมีหลายหลายสถานะใช่ไหมพอมันใกล้ๆที่จะฟอร์มตัวมันจะยืดมากเลยเว้ย
ไอติมยืดไอติมยืดเออล่ะ
อย่างที่ทุกคนเห็นน่ะ
ใช่
แต่พอมันเริ่มเข้าตู้เย็นแข็งแล้วอ่ะมันก็จะเด้งดึงเด้งดึงแล้วก็จะยืดน้อยลงแต่ว่ามันก็ยังยืดอยู่นะ
ก็เพราะเราเอาเข้าตู้เย็นไงพอแช่ตู้เย็นปุ๊บอะมันก็จะเซ็ตตัวแล้วก็จะแข็งขึ้นนะ
หอมอร่อยมากถ้าเกิดว่าแช่ช่องฟรีซแล้วมันแข็งๆเนี่ยไม่เคยไอติมเลยอ่ะทุกคน
ใช่ถ้าชอบแบบแข็งๆก็แช่ช่องฟรีซไปตามปกติมันจะได้เป็นไอติมเนื้อแบบเหนียวนุ่ม chewy chewy หน่อยๆเคี้ยวหนึบ
ใช่ใช่
แต่ถ้าอยากให้ยืดก็แช่ช่องธรรมดาก็พอ
อืมเฮ้ยอร่อยมากเลยนะเราชอบ
เฮ้ย
เป็นของหวานที่ดีมากถึงแม้ว่ามันจะแบบว่าหน้าตาดู แปลกๆไปนิดนึง
น่ากลัวดูเหมือนเอ่อดอกกระหล่ำ
<laughs> ดูเหมือนแบบว่า มันคือดอกกระหล่ำเลยแหละมันคือเหมือนดอกกระหล่ำมากแต่ให้อภัยว่ารสชาติอร่อยมากดีแน่ๆที่เช้งเติมกลิ่นวานิลาเข้าไปเพิ่มช่วยได้มากเลย
<laughs> มันหอมขึ้นใช่ไหม
หอมขึ้นมากหอมมากๆ
แต่ถ้าสมมุติว่าทุกคนอยากจะลองให้มันเป็นแบบกลิ่นสตรอเบอรี่หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะเอาที่สนุกเลยประเด็นอะถ้าทุกคนอยากจะทำก็ไปหาโคนที่มันเป็นโคนเปล่ามานะอย่าเป็นโคนขนม
ชอบชอบ อย่าทำแบบเรานะครับเพราะว่าเราหาคนไม่ได้เราก็เลยไปควักเอาจากขนมอีกสักหนึ่งคำ
ยืดเหมือนมันบดยืดเลยอะ ของเราอะใส่มัชเมลโล่เยอะกว่าครีมเพราะเราอยากได้ความยืดมันก็จะ ได้ feel มัชเมลโล่เยอะกว่าแต่ถ้าทุกคนอยากได้ความแบบเป็นไอติมเนียนๆอะแบบเหมือนเนื้อไอติมเนียนๆอะก็ใส่ครีมเยอะกว่าจะเหมือนกว่า
ตอนนี้มี ไอติมยืดติดหนวดแน่เลยใช่ไหม
ใช่เทียบเลย
เยี่ยมไปเลยเยี่ยมมากเมนูนี้ก็ไม่ยากไม่ยากแค่ผสมมัชเมลโล่แล้วก็ครีม
ครีมใช่
เข้าไมโครเวฟแช่ตู้เย็นคุณจะได้ไอติมที่มีเนื้อเด้งดึงดังแล้วก็มีความยืดหยุ่นด้วยนะครับ
ใช่
ไปลองทำกันดูได้
ก็ถือว่าเป็นเมนูที่เชงคิดขึ้นมาสนๆเล่นๆ
อืมได้อยู่นะได้อยู่
ใครอยากลองก็ลองทำดูอ่าใครอยากไปลองทำตามก็ทำดู
ใช่
มันมีสูตรง่ายก็คือใช้กับนมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีครีมอะนะ
อืม ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายวิคิวเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบา ย
เฮ้ยลองดูไหม
ร็อคอย่ามาบูลลี่มันเป็นดอกกระหล่ำ
ถ้ามันแบบว่ามีความเหนียวนุ่มจริงอ่ะมันจะต้องแบบว่าสามารถ
อ๋อแบบแบบไอติมดังยี่ห้อหนึ่งใช่ไหม
ความความได้แบบ อ่าแบบลองดูนะลองดูนะ
เรื่องแน่เหรอ
เฮ้ยเด้อเด้อเด้ออีกทีก็ได้เผื่อฟุก อันนะเด้อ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 เฮ้ย
จะหล่นละ
รอด